ผู้สูงอายุถ้าเกิดว่ามีการล้มและกระดูกหักขึ้นมาเนี่ยนะครับทราบหรือไม่ครับว่ามันสามารถที่จะเพิ่มอัตราการเสียชีวิตเนี่ยได้อย่างมีนัยสำคัญเลย ภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยครับหรือที่เรียกว่าซาโคพีเนียนั่นก็คือภาวะที่มีมวลกล้ามเนื้อที่ลดน้อยลง ก็จะส่งผลถึงสมรรถภาพทางกายที่ลดน้อยลง แล้วก็ทำให้การเคลื่อนไหวเนี่ยอาจจะผิดปกติและเสี่ยงที่จะล้มได้ในกลุ่มของผู้สูงอายุถ้าเกิดว่ามีการล้มและกระดูกหักขึ้นมาเนี่ยนะครับทราบหรือไม่ครับว่ามันสามารถที่จะเพิ่มอัตราการเสียชีวิตเนี่ยได้อย่างมีนัยสำคัญเลยจะมีอัตราการเสียชีวิตที่มากกว่าปกตินะครับถึง 20-30% เลยทีเดียวนะครับนอกเหนือจากที่มันจะส่งผลเรื่องเกี่ยวกับพวกการเคลื่อนไหวแล้วเสี่ยงที่จะล้มแล้วนะครับยังส่งผลถึงในระบบอื่นๆเช่นระบบการย่อยอาหารระบบภูมิต้านทานของเรานะครับแล้วมันก็จะนำไปสู่ภาวะเปราะบางในกลุ่มของผู้สูงอายุที่เรียกว่า frailty เมื่อผู้สูงอายุเกิดภาวะ frailty แล้วเนี่ยนะครับเจอเหตุการณ์อะไรเล็กน้อยเนี่ยการฟื้นตัวของผู้สูงอายุก็จะเป็นไปได้อย่างลำบากมากขึ้นเวลาเราปกติเนี่ยเวลาถ้าเราเป็นหวัดเนี่ยเราใช้เวลาในการฟื้นตัวหลังเป็นหวัดเพียงแค่ประมาณ 3-7 วันและในกลุ่มของผู้สูงอายุครับหลังจากที่เขาเป็นหวัดเนี่ยการฟื้นตัวกว่าที่จะกลับมาเป็นปกติมันไม่ใช่ 3-7 วันแล้วมันอาจจะกินเวลาหลายสัปดาห์นะครับเจ้าภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยเนี่ยจึงเป็นภาวะที่เรียกว่าเป็นภัยเงียบที่สำคัญในกลุ่มของผู้สูงอายุเลยครับ